Lower North ชุดสารคดีท่องเที่ยว สี่ จังหวัดภาคเหนือตอนล่าง นครสวรรค์ อุทัยธานี พิจิตร กำแพงเพชร วันนี้นำคุณผู้ฟังไปเที่ยวโบราณสถานณวัดเกรียงไกรกลาง ตำบลเกรียงไกร อำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ มีรอยพระพุทธบาทจำลองประดิษฐานอยู่ภายใน มีจิตรกรรมฝาผนังเป็นภาพพุทธชาดก พระประธานในวิหารคือหลวงพ่อสำริด เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย มีประวัติที่น่าสนใจคือ เมื่อกรุงสุโขทัยใกล้เสื่อมอำนาจลง และมีภัยสงครามอยู่เป็นประจำ ชาวสุโขทัยจึงได้นำพระพุทธรูปล่องแพมาตามลำน้ำ และเมื่อมาถึงเมืองปากน้ำเชียงไกล แพจมลง จึงนำพระพุทธรูปขึ้น และก็โบกปูนทับ เพื่อให้ปลอดภัยจากศึกสงคราม จนกระทั่งเมื่อสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้น พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ชาวบ้านได้สร้างวัดนี้ขึ้น ตรงที่ประดิษฐานพระพุทธรูป และนำพระพุทธรูปซ่อนไว้ในผนังพระอุโบสถ เพื่อป้องกันภัยสงคราม และไม่มีใครล่วงรู้จนกระทั่งเวลาผ่านไปเป็นร้อยปี เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ได้มีการซ่อมผนังพระอุโบสถ จึงพบแต่พระพุทธรูปปูนธรรมดา นานวันเข้า ปูนที่ห่อหุ้มพระพุทธรูปเกิดรอยกระเทาะบริเวณไหล่ และมีแสงส่องเข้ามาเห็นแสงสะท้อน ชาวบ้านจึงช่วยกันนำพระพุทธรูปออกจากพระอุโบสถ มากระเทาะปูนที่ห่อหุ้มพระพุทธรูปออก จึงทราบว่าเป็นพระพุทธรูปทองสำริด และเรียกพระพุทธรูปรูปนั้นว่า หลวงพ่อสำริด ซึ่งบริเวณวัดยังมีในส่วนของฝูงลิงอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก และมีฟาร์มจระเข้ให้ไปแวะเวียนท่องเที่ยวได้ด้วย